หนึ่งสองสามสี่ห้า จ้า มาเลยค่ะ ถึงเวลาแล้ว โอ้โห นักเรียนบางคนยังต้องไปรออยู่หน้าห้องของคุณครู yasothara เลยนะ ไปเคาะประตูเมื่อไหร่ อยากจะแสดงแล้ว อยากจะแสดงหนังแล้ว อ่า อยากจะแสดงหนัง เราจะมีอยู่ประมาณสามช่วงนะคะ สามช่วงที่เราจะต้องทำในภาคบ่ายวันนี้นั้นก็คือ สวดมนต์ทำสมาธิก่อน สิบ นาที และหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะแบ่งฐานนะคะ การเรียนรู้แสดงละครสั้น นะ ให้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับการไปแสดงละครสั้นนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ สิบสี่นาฬิกาตรงปุ๊บ ก็จะเริ่มการแสดงละครสั้น อ่า เมื่อแสดงจบก็จะสรุปแต่ละ อ่า แต่ละฐานนะ หรือจะให้ แสดงปุ๊บก็ให้สรุปเลยสรุปเลยนะ เสร็จจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บทุกคนก็เข้าแถวนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ ปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเอ่ย อ่า เสร็จแล้วนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดา เตรียมพร้อมเลยนะ ใครมาช้าจะไม่ให้เข้าในศาลาแล้วนะคะ เอาเร็ว อ่า ข้างหลัง สี สีส้ม แถวสีส้มนี้ รู้สึกว่าจะช้านะ สีส้มนี่ เพราะมีตัวเล็กเยอะนี่เอง อ่าหันมาทางนี้ลูก นั่งท่าเทพธิดา นั่งแบบไหนลูก นั่งท่าเทพธิดา อ่า นั่งแบบไหน นั่งท่าเทพธิดา ขอนักเรียน อันเป็นที่รักได้เข้าสู่กระบวนการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าประนมมือไว้ระหว่างอก ประนมมือไว้ระหว่างอก ขอเชิญสวดบูชาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาดังๆพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ พุทโธเมนาโถเงยขึ้นมา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสามิกราบธัมโมเมนาโถ เงยขึ้นมา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถ เงยขึ้นมาตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นักเรียนชายหญิงเปลี่ยนท่านั่งขัดสมาธิตั้งตัวตรง มือขาขวาทับขา ขาขวาทับขา ขาขวาทับขา มือขวาทับมือ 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 ตั้งตัวให้ ดำรงสติให้ หายใจเข้า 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 หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ประนมมือไว้ระหว่างอก ว่าตามข้าพเจ้า จะทำสมาธิ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน หายใจเข้าพุทหายใจออกโท สามหน หรือเจ็ดหน ร้อยหน หรือพันหน ตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ สามหน หรือเจ็ดหน ร้อยหน หรือพันหน ตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจ เพื่อฝึกสติ ให้เกิดปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้ง ในพระธรรมคำสอน แห่งองค์พระพุทธเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไปเทิน มือขวาทับมือ ตั้งตัวให้ตรง ดำรงสติให้มั่นหายใจเข้าออก อันนี้เป็นภาคปฏิบัติแล้วนะคะ เป็นภาคปฏิบัติแล้วนะ สีชมพูกับสีส้มนี้ รู้สึกจะหยอกกันบ่อยเหลือเกินนะ คนข้างหลังใกล้เสาสีเขียวนะ ไม่ต้องมองเพื่อนนะคะ เราไม่ต้องสนใจเพื่อนนะคะ คุณครู yasothara มองเห็นหมดเลย เพราะอยู่ในจุดที่สูงที่สุด จิตเราเนี่ย เวลามันอยู่ในที่สูงแล้วเนี่ย เหมือนพวกเราไปยืนอยู่บนภูเขา หรือหน้าผาที่สูง เวลามองลงมาในที่ต่ำเนี่ย มันจะมองเห็นชัด มองเห็นกว้าง มองเห็นลึก มองเห็นละเอียด และมองเห็นมากกว่าคนที่อยู่เสมอกันมองเห็น มากกว่าคนที่อยู่ระนาบเดียวกันที่มองเห็น ดังนั้นถ้าเรามีใจที่สูงเนี่ย สูงด้วยคุณธรรม สูงด้วยจริยธรรมเนี่ย แล้วเรามองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เราจะมองเขาอย่างเข้าใจเลย มองถึงต้นเหตุของปัญหา มองเนี่ยทะลุปุโปร่งไปหมดเลย จนสุดท้ายเนี่ยเราเป็นฝ่ายฝ่ายถูกนะ ฝ่ายที่เราถูกหาเรื่องนะ เราสามารถเอาเรื่องเขาได้นะ แต่พอเวลาเราคิดไปอีกทางหนึ่ง ด้วยสติปัญญาอันชอบธรรม ก็กลับกลายเป็นว่าเราอภัยให้เขาเสีย เพราะเราพิจารณาด้วยแยบคายและเหตุผลแล้วว่า มันเป็นอย่างนั้นเอง มันถึงเป็นอย่างนั้น นี่เป็นอย่างนี้เอง ถึงเป็นอย่างนี้ โน่นเป็นอย่างโน้นเอง ถึงเป็นอย่างโน้น ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกจิตของตัวเอง อ่า ดังนั้นในพุทธศาสนาเราเนี่ย จึง ยกย่องบุคคลที่ สูงส่งด้วยปัญญา เพราะคนมีปัญญา เขาสามารถนำพาฝูงชนเนี่ย ให้ข้าม พ้นจาก ทุกข์ได้ อย่างน้อยเมื่อมีทุกข์เกิด ก็ยังหาเหตุแห่งทุกข์เจอ และหาวิธีดับทุกข์ได้ แต่ลองคนไม่มีปัญญา อยู่ด้วยกันสิ เวลาทุกข์เกิดนี่จะพากันไปไหน หืม พาไปหาหมอดูเหรอ พาไปหาหมอทำเสน่ห์ อ่า อยากได้คนนั้นมาทำสามี หนูต้องทำยังไง เขาไม่รักหนูเลย แต่ก่อนเขาเคยรักหนูแล้ว ทุกวันนี้เขาไม่รักหนูเลย หนูจะทำยังไง ต้องไปหาหมอผีให้ทำเสน่ห์ใส่มัน ให้มันรักเรา เราจะหาทางแบบนั้นไหม แต่ถ้าคนมีปัญญาเขาจะมองมาที่ตัวเองว่า ทำไมเขาถึงไม่รักเรา ทำไมเขาถึงเกลียดเรา ทำไมเขาถึง หน่าย ความรักความศรัทธาที่มีต่อเรา เราก็จะมองมาที่ตัวเอง และหาจุดบกพร่องให้ได้ และเติมเต็มขึ้นมา นะ เหมือนที่ตัดต่อเพิ่มเติม ให้สิ่งที่ขาดหรือสิ่งที่ไม่มีเนี่ย ให้มันมีขึ้นมา อย่างเช่น เราเรียนเนี่ย ฟังไม่ได้นานเลย ยุกยิก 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 ไปหยอกเพื่อน ไปตีเพื่อน ไปรบกวนเพื่อนเนี่ย สิ่งที่เราขาดคืออะไร สมาธิ เนี่ยเราขาดสมาธิ เราไม่มีสมาธิ เมื่อเราไม่มีเราก็จะไปกวนเพื่อน สร้างกรรมของเราขึ้นมาอีก เพราะเพื่อนกำลังทำสมาธิ เป็นกรรมหนักเลย เพราะมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยกว่าจะสงบได้ด้วยสติครองเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วจึงนำมาเปิดเผย และวิถีนี้เป็นวิถีลัดที่จะให้มนุษย์เนี่ย รู้ตัวตนเองได้มากที่สุด มากกว่าวิธีอื่น และเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าท่านทรงฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญ เส้นทางนี้คืออะไร เขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา อย่าไปสนใจ เขาเป็นสุนัข เขากำลังไม่พอใจกันเพราะอีกตัวหนึ่งเขาเก่งกว่า เขากินอาหารได้เร็วกว่า เขาแย่งอาหารได้มากกว่า แล้วอีกตัวหนึ่งเขาก็กินไม่ทัน เขาก็เลยเกิดความไม่พอใจ สุนัขถือเรื่องใหญ่เพียงเรื่องกิน เสพกาม และก็นอน ไปไหนครับ ไม่เอา เข้าประจำที่ ไม่ให้ไป เพราะปล่อยให้ไปแล้วไม่ไป อยู่ด้วยกันตรงนี้ ถ้าขี้ให้ขี้ตรงนี้เลย ถ้าเยี่ยวให้เยี่ยวตรงนี้เลย เพราะปล่อยแล้ว ถึงเวลาอบรมแล้ว ถึงเวลาเข้าสู่ประจำอาสน์ของเราแล้ว เรานั่งอยู่บนบัลลังก์แล้ว มันไม่ใช่ช่วงที่เราจะต้องเดินเข้าห้องน้ำไม่ใช่ละ ตอนนี้เป็นช่วงฝึกฝน อ่ะ มาเข้าเรื่องต่อ ข้างหลังนะ อย่าไปกวนเพื่อนนะ อย่าไปกวนเพื่อนนะ ไอ้แย่งขวดน้ำน่ะ ยุกยิกยุกยิกนะ วิชานี้เป็นวิชาของพระพุทธเจ้า เพราะการทำสมาธิควบคุมด้วยสติ และดำเนินด้วยปัญญา อันนี้เป็นวิชาธรรมชั้นสูงของพระพุทธเจ้า เพียงพระองค์เดียว ไม่ใช่ศาสตร์แห่งพรตหรือฤาษีตามชีไพรต่างๆ นะ เพราะชีไพรนั้นจะกำหนดสมาธิ เท่านั้น ทำสมาธิทุกอย่างให้ได้ สมาธิเมื่อได้สมาธิแล้วอาจจะหาทางไปต่อไม่ได้ เพราะไม่ได้ควบคุมด้วยปัญญา ไม่ได้ครองด้วยองค์ของปัญญา เมื่อเกิดอะไรขึ้นก็ไปต่อไม่ได้ แต่ก็มักจะยึดอยู่ในสมาธิและก็อยู่เท่านั้น และก็สั่งสมสมาธินานเข้านานเข้านานเข้า จนกลายเป็นผู้มีสมาธิแก่กล้า แต่ก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ เพราะไม่มีปัญญาครอง ดังนั้นการที่เรามาทำสมาธิหลับตาแป๊บหนึ่ง แล้วหายใจเข้าพุทโธ พุทโธหรือดูลมหายใจตัวเอง ตอนนี้เรากำลังตามสติของตนเอง ใช้ปัญญาครอง การฝึกสมาธิแบบนี้ถือว่าเดินตามศาสตร์ของพระพุทธเจ้า แล้วถ้าใครเป็นเพื่อนเนี่ยไปยุกยิกไปกวนไปอะไรนี่ บาปกรรมมากเลย บาปกรรมจริงๆ เพราะอะไร เพราะเรากำลังฝึกวิทาวิชาธรรมชั้นสูง กว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตกว่าจะมานั่งตัวตรง ดำรงสติมั่น แล้วกลับย้อนมาดูตัวเอง ว่าตนเองกำลังทำอะไรด้วยสติและครองด้วยปัญญาอีกชั้นหนึ่งนี้ ต้องเกิดอีกกี่ชาติกว่าจะรู้ความหมายนี้ เกิดอีกกี่ครั้งกว่าจะมาเห็นศาสตร์ความรู้เช่นนี้ ฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถ้าใครฝึกได้ดี ฝึกได้มากและสั่งสมในทุกๆวัน วันละ ห้าถึงสิบ นาทีตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็น จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี เขาบอกว่าฝึกอย่างนี้ทุกวันไม่ถึงเจ็ดเดือนก็เห็นผล บางคนมีตาทิพย์ เด็กนี่จะเห็นได้เร็ว เพราะอะไร เพราะเด็กนี่จะบริสุทธิ์ จะไม่มีภาวะกังวล จะไม่มีเรื่องราวกวนใจ เมื่อฝึกได้ที่นี้ไปได้ฉิวเลย ไปได้ฉลุยเลย ฉะนั้นเด็กที่ฝึกแบบนี้เยอะๆนี่ มักจะเป็นนายแพทย์ มักจะเป็นคนที่ใช้สมองอย่างเฉียบแหลมชาญฉลาด มักจะเป็นเจ้าเป็นนาย เพราะเป็นผู้ที่ชาญฉลาดมาก เวลาใครพูดอะไรมาเหมือนจะรู้หมดทุกอย่าง แล้วก็ไปได้ แถมพวกนี้ยังมีเทวดาช่วยเหลือด้วยนะ เวลาอยากเรียนอะไรไม่มีเงินเรียนนี่ อันนี้เทวดาช่วย ดลบันดาลให้พ่อแม่ถูกลอตเตอรี่ ดลบันดาลให้เราเนี่ยมีทรัพย์ มีแนวทาง มีหนทางไป อันนี้เทวดาจะเข้ามาเอาบุญกับเราด้วย เพราะถ้าเราถึงเป้าหมาย เราช่วยคนได้ เทวดาก็เกิดอานิสงส์ เกิดผลบุญกับเขาเหมือนกัน แต่เทวดาเลือกที่จะไม่ช่วยคนโง่นะ เทวดาไม่เลือกที่จะช่วยคนเกเร เทวดาเลือกที่จะไม่ช่วยคนฟุ้งซ่าน เพราะคนพวกนี้ไม่มีประโยชน์กับเหล่าเทวดา เทวดามาช่วยเขาก็ไม่ได้อะไร เพราะเทวดาเกเรก็มีเหมือนกัน ไปช่วยพวกเดียวกันก็ได้ ดังนั้นถ้าอยากให้เทวดามาช่วยเนี่ย ตัวเองจะต้อง เป็นคนมีสัจจะก่อน มีศีลก่อน มีธรรมะก่อน และทำสมาธิมากๆ กตัญญูกับพ่อแม่มากๆ เท่านี้แหละ เดี๋ยวบุญจัดสรรเอง ไม่มีอะไรที่ เรา ไปไม่ได้ เพราะเกิดมาเป็น คนแล้วนี่มันบุญแล้ว บุญของเราไม่สามารถส่งให้เรามาเท่านี้หรอก มันต้องส่งให้เราไปกว่านี้อีก เพราะบุญของการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันมาก ดังนั้นเราต้องมีวิธีเปิดบุญของเรา ต่อไปอีก เมื่อบุญนำส่งมาให้เป็นคนแล้วก็ต่อไปจากเป็นคนแล้วเหนือคนอีก ต่อจากเหนือคนแล้วก็เหนือมนุษย์เข้าไปอีก จนกลายเป็น สูงสุดของความเป็นมนุษย์ ทั้งสติทั้งปัญญาทั้งทางโลกทั้งทางธรรม สมหวังทุกอย่าง นั่นเขาเรียกว่าคนมีสมบัติและครบถ้วนบริบูรณ์ นะ อันนี้ที่พูดนี้ไม่ใช่เรื่องประโลมโลก แต่เป็นความจริง เป็นของจริง เป็นความจริง เป็นพลังแห่งวิบากที่เห็นผลได้รวดเร็ว คือการทำสมาธิ การทำสมาธินี่ถ้าใครมีสมาธิในจิตเจ้าของนี่ เห็นผลเร็วมากเลย ปรารถนาเดี๋ยวนี้บางคนสั่งสมไว้เยอะนี่ พูดตอนเช้าเห็นตอนเที่ยงเลยก็มี นะ หรือบางคนนี่เหนือโลกนี่โลกุตตรธรรมนี่ พูดเดี๋ยวนั้นสำเร็จเดี๋ยวนั้นทันทีก็มี เพราะคำพูดเขาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ สะเทือนฟ้า สะเทือนเทวดา ได้ ถ้าอย่างนั้นไม่มีพระเก่งๆเนี่ย ทำให้คนเป็นบ้าหายดีเนี่ย เพียงเสกน้ำมนต์ให้คนบ้าดื่มนี่ หายบ้าเลย เป็นไปได้ยังไง คนบ้าจะไปฉีดยากินยาไม่หาย แต่มาดื่มน้ำมนต์หลวงพ่อนี่หาย เป็นไปได้ยังไง เห็นไหม นี่อำนาจจิตนะ อำนาจจิตที่บริสุทธิ์นะ เป็นอย่างนั้น อ่าค่อยคลายออกจากสมาธิ พุทโธ พุทโธ สาธุดังๆพร้อมกัน โอ้เทวดาที่อยู่ตามต้นไม้นี่คงจะดีใจมากเลย วันนี้ได้บุญใหญ่ได้บุญใหญ่ได้บุญใหญ่นะ อ่า จะมีการแบ่งกลุ่มตามสี และ วิทยากรก็ตามสีเหมือนที่แบ่งตั้งแต่เมื่อวาน นะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่พราหมณ์บอกว่าสีเหลืองลุกขึ้น ให้เราเก็บอาสนะของเรานะคะ เอาไปกองไว้ที่เสา เฉพาะสีเหลือง ถ้าบอกว่าสีชมพูให้เก็บแล้วไปกองไว้ตามแต่ละเสา เพราะตรงนี้จะใช้เป็นพื้นที่แสดง อ่า คุณครูไม่อยากให้พวกเราวิ่งไปเหยียบไปเหยียบมา มันดูน่าเกลียดนะคะ อ่ะ สีเหลืองพระวิทยากรชื่ออะไรคะ หลวงพี่โอโม ลุกขึ้น เอาอาสนะขึ้นมาด้วยครับ อ่า เอาไปกองไว้ข้างหลังเลยลูก เอาไปกองไว้ข้างหลังเป็น อ่า กองไว้ตรงไหนก็ได้ อยู่ตรงเสานะคะ อ่า ตรงไหนก็ได้ที่เดียวกันนะคะ อ่า ออกไปเลย แล้วพระอาจารย์จะพาไปที่ไหนนะคะ จะพาไปที่ไหน สิบสี่นาฬิกาตรงเจอกันที่ศาลาหลังนี้นะคะ สีส้มลุกขึ้น อ่า กลับหลังหันไป พระ พระอาจารย์ชื่ออะไรคะ สีส้ม ลุงต้นใช่ไหม อ่า ออกไปใส่รองเท้าลูก ออกไปใส่รองเท้า สีชมพูลุกขึ้น อาจารย์ชื่อ พระมหาสุพจน์สีชมพู อ่ะ กลับหลังหันไป ออกไปใส่รองเท้านะคะ สี ฟ้าลุกขึ้น อ่า เก็บอาสนะแล้วออกไปใส่รองเท้า พระอาจารย์ชื่ออะไรคะ พระอาจารย์วิดลนะคะ ออกไปใส่รองเท้ารออยู่ข้างหน้านะคะ อ่ะ สีเขียว พวกเราจะอยู่ในศาลาหลังนี้ ลุกขึ้นเก็บอาสนะแล้วก็ จัดให้เป็นหกแถวเท่าๆกัน